เลยเจ๊งไง อืม ฉันเคยซื้อหุ้นการบินไทยเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันมีกำไรปีละหมื่นกว่าล้าน พอประยุทธ์มาเป็นรัฐบาลหกปีเจ๊ง เจ๊งเป็นแสนล้าน เพราะประยุทธ์มันโง่ไงทำมาหาแดกไม่เป็นหาเงินไม่เป็นไง ดีแต่ใช้อำนาจ ใช้อำนาจอย่างเดียว ขนาดแอร์เอเชียสามเดือนแรกเนี่ยขาดทุนต้องหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน แอร์เอเชีย ยังเจ๊งเลย ของเอกชน ของ King Power King Power เป็นเจ้าของ เขาผ่าน แม่แม่โบเขาทำดีเขาเขาเคยซื้อก๋วยจั๊บมาให้แม่กินทีสิบถุงเลยเนี่ย ถุงแล้วมีแต่เครื่องเลยอร่อยด้วยอืม ถูกต้องจอจานพูดถูก ก็ประยุทธ์มันโง่ไง พอมันมาเป็นรัฐบาลมันก็ส่งทหารเข้าไปเป็นกรรมการเข้าไปเป็นที่ปรึกษาส่งตำรวจส่งข้าราชการ พวกของมันน่ะเข้าไปแดกเงินเดือน คนหนึ่งเดือนล้านกว่าล้านกว่านะ เขาพวกเฮียเนี่ยเข้าไปแล้วทำให้เจ๊ง ไล่ออกให้หมดเลยถ้าเอกชนเขาทำเขาก็ไม่จ้างไอ้พวกเฮียนี่ไง พอประยุทธ์มันได้เป็นรัฐบาลมาปฏิวัติปุ๊บมันก็เอาพวกทหารพวกตำรวจอะไรเนี่ยเข้าไปแดกเงินเดือนในการบินไทยไง ทำให้เจ๊ง อืม ใช่ เนวิน อนุทินภูมิใจไทยไงเขาได้กระทรวงใหญ่ กรมคมนาคม เพราะฉะนั้นน่ะขายให้เจ้าสัวไปเลยจบ เขาจะได้ไล่ไอ้พวกพวกข้าราชการพวกตำรวจพวกทหารที่เข้าไปแดกเงินเดือนคนหนึ่งเดือนล้านกว่าพวกนี้ออกให้หมดไอ้คนที่มันเซ็นน่ะเซ็นปุ๊บซื้อเครื่องบินแสนล้านเซ็นปุ๊บมันได้คอมมิชชั่นละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าหมื่นล้านน่ะ อ่าเวลามึงเจ๊งมึงมึงก็จะมาเอาเงิน ภาษีพวกกูไปช่วยได้ยังไงอ่ะจริงไหมอ่ะเพราะมันขายหุ้นให้เอกชนไปตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการคลังถือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ามันไม่ยุติธรรมไงคุณผู้ชม อ่ะอันนี้ค่ะ แม่กินอันนี้เนี่ยเนี่ย